วันนี้เมนูง่ายๆครับ มาลาบหอยเชอรี่กัน ข้าวต้มมาแล้วนะครับ ผมมาทำให้มันร้อนก่อน ลาบหอยเชอรี่นะครับ อันนี้ครับวัตถุดิบเรา พอต้มเสร็จครับ เราก็ตัก หอยออกมา มาอุ่นพอแล้วนะครับ ผมก็จะตัก หอย เชอรี่ออกมานะครับ น่ากิน เมนู เขาเรียกอะไรช่วงนี้ กำลังเยอะนะครับ ช่วยกำจัด เขาเรียกอะไรศัตรูข้าวด้วย อันนี้แถว แถว นี้ผมซื้อมาโลละหกสิบบาทไปห้าสิบห้าสิบแกะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมทาน นี่นะครับ วัตถุดิบเราจวดจวด ใบ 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 มะกรูดนะครับ ใส่เพื่อความหอมนะครับ นี่นะครับ กินได้เลยนะครับเนี่ย เขาทำออกหมดอะ อืม หวานครับ แสดงว่าสดครับ ต่อไป นะครับ แล้วก็ใส่พริกป่น ขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะ ก็ใส่ข้าวคั่วก่อนเลย เอ้ยพริกป่น จะตะกุกตะกักหน่อยนะ พริกป่น น้ำปลา เสร็จ มะนาว แล้วก็คน คนนะครับ คนให้เข้ากันเลย อืม ได้ฮะ ปิดน้ำปลานิดนึง ก็ได้มดแดงนิดหนึ่งเนาะ จวดจวด อืม ได้ เอาไป ข้าวคั่วนิดหนึ่งครับ หอมกลิ่นข้าวคั่ว แซ่บเลยบอกเลย อืม ผัก อืม แซ่บแซ่บ บอกเลยจวด อืม อืม